สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอายุของลูกแบดมินตันนะครับพอดีนะครับมีคนมาถามพี่อั้นว่าพี่อั้นผมเพิ่งไปห้างเนี่ยแล้วไปเจอเนี่ยลูกแบดนะครับเฮ้ยราคาเนี่ยประมาณสักห้าร้อยแล้วเหลือสามร้อยอ่ะลดไปสองร้อยเลยเฮ้ยผมซื้อดีหรือเปล่านะมันลดเยอะมากนะโอเคครับอย่างแรกนะครับก่อนที่คุณจะซื้ออ่ะคุณต้องดูก่อนนะครับว่าวันเดือนปีที่ผลิตนะครับก็ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ทันสมัยมากๆนะเขียนในวันเดือนปีถ้าเกิดรุ่นที่เขาเรียกอะไรละเอียดน้อยหน่อยก็เขียนเดือนกับปีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณนะครับดูนะครับว่าแพคเกจจิ้งสมบูรณ์ไม่มีการแกะอะไรขึ้นมานะอายุการเก็บเนี่ยได้ประมาณหนึ่งปีอ่ะถ้าเกิดคุณซื้อหนึ่งปีนะครับคุณก็ยังเหมือนกับไม่ต่างอ่ะกับสามเดือนหกเดือนที่เพิ่งผลิตนะครับได้อยู่แล้วก็เพี้ยนให้มากสุดนะคือประมาณไม่เกินสองปีอ่ะปีครึ่งก็ยังได้อยู่นะก็ถือว่าลูกแบดก็ยังได้สภาพดีอยู่ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกินสองปีเนี่ยมันอยู่นี่ไงมันก็เหมือนกับเสื้อผ้าที่ผลิตมาสองปีครับแล้วก็แบบว่าอะไรไม่ได้ใส่มันก็จะมีรอยย่นรอยอะไรนะครับอันนั้นก็คือทำให้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคุณภาพของขนมันก็เริ่มลดลงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในช่วงงานผลิตไม่เกินหนึ่งปีนะคุณนะครับจะแยกไม่ออกหรอกหนึ่งปีสามเดือนหกเดือนนะครับแยกไม่ออกแต่ถ้าเกิดเกินหนึ่งปีเนี่ยปีครึ่งถ้าเกิดเขาเก็บรักษาดีๆนะก็ยังไม่ค่อยแยกไม่ออกเท่าไหร่แต่ถ้าสองปีเนี่ยชัดเจนนะครับชัดเจนว่าเฮ้ยคุณภาพมันเริ่มลดลงนะครับแต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจนะของที่มันลดเยอะๆคุณจะเอาสภาพนะเท่ากับอะไรเต็มที่ก็ไม่ได้อะห้าร้อยบาทลดเหลือสามร้อยเขาลดไปสองร้อยบาทลดไปสี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะนะครับคุณภาพมันต้องลดลงก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะเพราะถ้าเกิดดูวันเดือนปีที่ผลิตเนี่ยมันก็ต้องตามนั้นนะครับและคราวนี้ก็มีคนถามนะครับพี่อั้นว่าพี่อั้นเนี่ยผมเปิดมาแล้วปุ๊บอ่าเปิดมาแล้วนะเอามาใช้เนี่ยควรจะใช้ให้หมดภายในเท่าไหร่นะครับอย่างแรกนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือเมื่อคุณเปิดมาใช้พี่อั้นบอกเสมอนะว่าเก็บในที่ที่ห่างความร้อนนะครับอย่าเก็บในที่ที่มีความร้อนนะครับหรือโดนแดดส่องนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดคุณเก็บอย่างนี้นะคุณก็ได้ประมาณสักสี่เดือนอ่ะเพราะเมื่อเวลาคุณนะครับเอาแกะออกมาปุ๊บเนี้ยนะครับออกมาใช้เนี่ยมันมีการเจืออากาศไงนะครับก็สี่เดือนอ่ะประมาณสี่เดือนงั้นให้รีบใช้นะครับเพราะถ้าเกิดคุณเปิดแล้วไม่รีบใช้เนี่ยภายในสี่เดือนครับไอ้พวกขนไอ้พวกกล้องเนี่ยมันก็จะเสื่อมตามเหมือนกันนะครับก็นะครับถ้าเกิดเป็นกล่องก็ประมาณนะครับยังไม่แกะปีครึ่งถ้าเกิดเป็นแกะแล้วเนี่ยก็ใช้ให้หมดในสี่เดือนถ้าเก็บดีๆให้ครึ่งปีไม่เกินกว่านั้นนะครับเพราะมันแต่ถามว่าตีได้ไหมล่ะตีได้นะตีได้คุณสมมุติคุณเปิดไปแล้วปุ๊บเนี่ยเฮ้ยพี่อั้นผมไม่ว่างตีละอีกแปดเดือนอีกปีหนึ่งมาตีได้ไหมก็ตีได้นะเพียงแต่คุณภาพมันลดลงไงครับถ้าเกิดคุณภาพดีๆนะแกะปุ๊บเนี่ยสี่เดือนใช้ให้หมดครับมันก็โอเคครับคุณภาพมันยังเหมือนใหม่อยู่แต่ว่าถ้าเกิดแปดเดือนปีหน้าตัวเนี้ยปีหน้ามาตีได้ไหมตีได้แต่คุณสมบัติมันจะลดลงครับผมโอเคครับได้จบการนำเสนอคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับหรือรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะครับก็มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะจ๊ะหรือนะครับร่วม support พี่นะครับโดยการเป็นสมาชิก YouTube แบบรายเดือนนะครับผมโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า